สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิเลเนียม3 6ตัวละคร พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้จะลง quest นะครับเพื่อจะ ตามหา skill นะครับตามหา skill 120ถึง130นะครับกับ quest ตำนานสุสานจิ้นซีนะครับก็จะลง quest นี้นะครับวันนี้นะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าวิธีลงนะครับก็ลงง่ายๆนะครับก็คือกด quest ขึ้นมานะครับคือ alternate บวก M นะครับแล้วก็มานี่ครับ กิจกรรมตรงนี้นะครับช่องที่3 1 2 3นะครับก็เลือก quest ที่5นะครับตำนานสุสานจิ้นซีตรงนี้นะครับแล้วเราก็ ตี้นี้จะต้องเป็นตี้แบ่งเฉลี่ยนะครับต้องเป็นตี้แบ่งเฉลี่ย เข้าไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับกดปีปุ๊บปุ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาลุยกันเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็ตีบอสหลักผ่านให้ผ่านไปทีละตัวนะครับแต่ละชั้นนี่ก็จะมีบอสนะครับให้เราตีนะครับถ้าเราไม่ตีนี่ประตูชั้น ถัดไปก็จะไม่เปิดนะครับก็ตีไปเรื่อยๆครับบอสนะครับเพื่อนทุกคนก็สามารถที่จะ ล่าได้ทุกคนนะครับลง quest นี้นะครับน่าจะลงได้ทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนนี้เพื่อนๆนี้เลเวล150กันทุกๆคนนะครับอ่ะบอสตัวต่อไปก็มาแล้วนะครับ เราก็เริ่ม ตีไปเรื่อยๆนะครับทำ damage ไปตีไปเรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวก็ตายนะครับแต่ละดันนะครับ บอสชั้นนี้เขาก็ แต่ละชั้นเนี่ยนะครับก็จะ drop พวก skill นะครับพวก skill เชี่ยวชาญแล้วก็ skill 110ของ ขุนพลนะครับแล้วก็จะ drop ชุด120นะครับชุดเซต120นะครับของ ปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็จะ drop ชุดเซตใหญ่ก็คือที่เป็นกล่องนะครับกล่องไปสุ่มเปิดเอานะครับ120ก็เช่นเดียวกันนะครับตามบอสทุกๆตัวนะครับที่เราจำเป็นต้องตีนะครับอย่างบอสนี้นะครับผมก็จะต้องตีนะครับบอสตัวนี้นะครับ ขุนพลเฝ้าสุสานเนี่ย เราก็ต้องตี ดูแป๊บนึง โอเคครบนะครับ ครับ นะ ตีแป๊บเดียวนะครับไม่ยากนะครับเพื่อนๆครับตีแป๊บเดียว มาเรื่อยๆนะครับเราก็มาเรื่อยๆตัวต่อไป พอดีขอเอาตัวหนังสือออกตัวหนังสือมัน นะครับสิ่งที่มัน drop นะครับตัวหนังสือมันเยอะเหลือเกินมันไม่มีเฉพาะบอสนะครับ ครับตีแป๊บเดียวนะครับ ตีแป๊บเดียว ถ้าตีตายใน warp ก็จะเปิดนะครับเราก็จะมาเรื่อยๆนะครับตามชั้นตามชั้นตามชั้นมาแต่ละชั้นก็จะมีบอสนะครับบอสทั่วไปนะครับบอสสกัดก็เรียกว่าเป็นด่านเป็นด่านเป็นด่านไป ถ้าเป็นขุนพลนี่ก็จะทำ damage ได้ดีกว่าจอมเวทนะครับเพราะว่าความเร็วโจมตีเขานี่ คือตีระดับ7นะครับถ้าจอมเวทนี่ระดับ4นี่ค่อนข้างที่จะช้านะครับช้าอย่างผมนี่ damage ผมช้า นะครับแต่ถ้าเป็น ขุนพลนำหรือว่าจอมยุทธที่เป็นสาย damage ในฟันปุ๊บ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 แป๊บเดียวนะครับทีละ ยิ่งสายขุนพลที่มีขี้แตก2มือเนี่ยนะครับล่าบอสเนี่ย จะเป็นสายที่ดีมากๆนะครับในการล่าบอสที่เน้นความเร็วนะครับแต่ถ้าเน้นความถึกก็เป็นขุนพล สายดาบโล่นะครับถึกลองมาหน่อยก็เป็นสาย ขุนพล ใช้ทวนนะครับใช้ทวนโล่เล็กเนี่ยอย่างนี้โหดนะครับทวนโล่เล็กนี่โหดนะครับ damage ทีหนึ่งเนี่ยนะครับออก skill ครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับลูกน้องบอสเนี่ยหายเรียบนะครับยิ่งเดี๋ยวนี้นี่ขุนพลเนี่ยมี skill ปั่นปานเนี่ยปั่นทีนึงกดทีนึงปื๊ดทีนึงมาสี่ช่องนี่โหดมากโหดมากมายนะครับ พอมาล่าบอสดีนะครับ กด skill ปื๊ดกด skill ปื๊ดนะครับตีบอสแป๊บเดียวเคลียร์ลูกบอสแป๊บเดียวนะครับสมัยก่อนนี่ต้องรอ นะครับ ต้องรอกว่าจะปานจะเต็มอะไรเดี๋ยวนี้นี่กดปานมากดปานมาครับตีแป๊บเดียวนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับก็ดูว่าตกอะไรมั่งนะครับตอนนี้ก็จะตก ทั่วไปนะครับตกทั่วไปพวกโล่พวกเนี้ย นะครับตกพวกเนี้ยนะครับพวกเต่านี่เขาจะตกพวก ช้างนะครับป้ายพูดช้างป้ายพูดม้าธนูเทพนะครับเพื่อนคนไหนที่หาป้ายพูดช้างนะครับก็แนะนำเลยนะครับตีเต่านะครับแต่ผมหลังๆมาผม ลูกช้างผมมีครบแล้วนะครับผมก็ถ้าเราตีบอสตัวนี้ตายนะครับพวกเต่าเนี่ย ไม่ต้องตีให้ตายก็ได้นะครับเราสามารถเข้า warp ได้เลยนะครับ warp ก็จะเปิด ให้เรา นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับหลังจากเราตีบอสใหญ่ตายไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนั้นนะครับแต่ง่ายๆก็คือเคลียร์ให้หมดนะครับถือว่าเป็นของแถมก็แล้วกันนะครับถ้าเราเจอเราก็ฆ่าลูกบอสให้หมดนะครับเผื่อตกป้ายพูดมานะครับพูดช้างมาก็มีมูลค่าหลายตังค์หลาย M อยู่นะครับก็ 2M 3M นะครับทำนองนี้นะครับก็ยังได้ค่ายานะค่ายาค่าเหล้าหยกพวกนี้นะครับก็คือยาค่าเหล้า นะครับเรามาแล้วก็มาเป็นตี้แล้วก็เช็คดูด้วยนะครับว่าตี้ตัวไหนมาครบไม่ครบนะครับเมื่อตี้มาครบเราก็วิ่งเข้าว่ามาแล้วก็เช็คดูนะครับว่าทุกตัวมาครบไหมนะครับ มาแล้วก็ไปต่อนะครับไปต่อ ก็มองหาในตัวต่อไปนะครับตีไปเรื่อยๆนะครับแป๊บนึงนะครับมาถึงกลางแล้วเริ่มจะเข้าตรงกลาง map แล้วครับนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆนะครับอยากให้ลงกันทุกคนนะครับเพราะว่ามี skill ที่ตก quest ตัวสุดท้ายนะครับถ้าลงคนเดียวเนี่ย ก็ได้ลุ้นน้อยนะครับตกหลายคนบางคนได้ ของที่ไม่ต้องการก็เอามาขายกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือทุกคนต่างคนต่างล่าเงี้ยล่าช่วยกันนะครับถ้าอันไหนที่มันไม่ชอบของเราเราก็เอาไปขายหรือไปแลกกับคนที่ตกอีกอันนึงนะครับ เราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับอย่างผมนี่ผมก็ มาล่านะครับเผื่อตกของเวทของอะไรเนี่ยของคุณซื้อที่จำเป็นนะครับถึงจะใช้ถ้าไม่จำเป็นผมก็จะ เอาไปขายหรือว่าเก็บไว้แลกกับคนที่ตกของพวกสายที่ผมใช้นะครับเพราะว่าสายที่ใช้ก็จะเป็นจอมเวทนะครับตัวหลักๆนะครับจอมเวทนะครับ ส่วนพวกขุนพลไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับถ้าตกพวก skill ขุนพลของคุณซื้อกับของจอมยุทธนี่ก็เก็บเอาไว้ใช้นะครับแต่ถ้าเป็น skill โจมตี skill ไม่ตายพวกนี้นะครับเราก็เอาไปขายนะครับโอ้ยูนิบอสผมก็มองหานะครับสีมันคล้ายๆกัน นะครับ นี่ครับประตูเขาจะปิดนะฮะในประตูเขาจะปิดเราจะเข้าไม่ได้ถ้าเราเคลียร์ mini boss ไม่ครบ นะครับประตูก็จะไม่เปิดให้เรานะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับเราก็ นะครับเนี่ย warp ก็จะเปิดให้เรานะครับเราก็ปึ๊บเข้าไปเลยนะครับมาเรื่อยๆเห็นไหมครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆ <laughs> นะครับ มาเข้ามาเดี๋ยวไปตีทีเดียวนี่ครับเราก็เคลียร์ไปเรื่อย สุสานกินซีนี้นะครับเหมาะกับการมาเก็บเวลช่วงเลเวลที่ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า สุสานกินซีนี่เขาก็จะมี มอนเน็ตหลากหลายนะครับมีมอนหลากหลายนะครับตั้งแต่เลเวล85เนี่ยจนถึงมอนเลเวล140นะครับ แล้วก็มอนเยอะมากนะครับสำหรับคนไหนที่ ชื่นชอบนะครับในการแบบ เก็บเวลลูกน้องและเก็บเวลตัวเองนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเลเวล150นะครับเพราะว่ามอนมันถึงเลเวล140แต่ของที่ drop จาก พวกลูกน้องบอสนะครับพวกเนี้ยพวก NPC พวกเนี้ยราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คือถ้าไม่คิดอะไรมากจะเอาเวลอย่างเดียวก็ แนะนำ map พวกนี้เลยนะครับไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ ต้องไปแย่งกับคนอื่น นะครับจอมเวทนี่เขาก็จะมี skill หลากหลายเหมือนกันนะครับ หลากหลาย ครับสลัดเคลียร์นี่เห็นไหมสลัดเคลียร์ หลายตัวแล้วก็ ถล่มเลยนะครับเห็นไหม มาอีกนะ แล้วก็เคลียร์ไปครับเคลียร์ไปเคลียร์ไปให้หมด ครับ จะตายหมดแล้วไม่เป็นไรนะครับทีแรกว่าจะไม่เคลียร์นะครับเพื่อความรวดเร็ว นะก็ มาเต็มๆจัดเต็มๆเอาทุกคลิป <laughs> นะครับเข้าเลยเนาะครับไม่ต้องตีตัวนั้น ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ดูดีๆนะครับระวังหลงลืมครับระวังหลงลืม ตัวอื่นไว้อีก map หนึ่งนะครับอีก2 map นะครับเพื่อนๆใกล้จะครบแล้ว กระบี่นี่ตีเข้าน้อย พลังโจมตี188นะครับ <laughs> ยังช้ำนะครับจอมเวท ก็ยิงไปเรื่อยๆแล้วครับเราก็ จะคิดอะไรมากนะครับล่าไปมีความสุขไปนะครับเพราะว่า วันหนึ่งก็มีโอกาสไม่กี่ครั้งนะครับในการได้ลุ้นว่าจะตก skill หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับบอสนี่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะลง quest นะครับที่กังวลอยู่ว่าบอสยากหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเห็นไหมครับถ้าดูคลิปนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าตีผ่านไปเรื่อยๆนะครับง่ายๆนะครับบอสนะครับบอสทุกตัวนะครับเพราะว่ายิ่งคนไหนที่ เลเวลเยอะนะครับเสือมาแล้วนะครับ นี่ก็เคลียร์หมู่ เคลียร์หมู่ เอาตายหมดแล้ว <laughs> เอามีอีกตัวหนึ่งไม่เอาละปะ ครับ ตอนนี้ดูดีๆนะครับเผื่อจะมีบางตัวที่ฮิวลูกฮิวอะไรอยู่ ครับ ครบไหมนะครับครบครับโอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นรองสุดท้ายนะครับรีผู้เวย รีผู้เวย นี่รองสุดท้าย แต่ตัวนี้นี่ก็จะโหดกันนะครับ skill เนี่ยนะครับ skill ในผาเมฆคืนตะวันนี่เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะแรง skill นึง นะครับของจอมเวทนะครับสามารถที่จะเคลียร์ ลูกน้องบอสได้ดีมากๆนะครับเปล่งครั้งหนึ่งกดเนี่ยกดปื๊ดนะครับ สะบั้นไฟนะครับสะบั้นไฟ ครับ ช้า นะครับก็สลับกันนะครับกับกระบี่นะครับสบีครับสลับกัน อีกชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับที่ drop quest 120ถึง130นะครับว่าวันนี้นะครับผมจะตกหรือเปล่า <laughs> แต่ส่วนมาก ไม่รู้เป็นไงนะครับดวงไม่ค่อยมีคนอื่นเขาครบแล้วผมถึงจะมาทำนองนี้นะครับ ช้าอยู่แต่มาวันนี้อาจจะ ดวงก็ได้นะครับทำคลิปดีๆมาฝากกันนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไปแล้วนะครับ12 นาทีนะครับดูตรงไหนเวลานะครับดูมุม ซ้ายบนนะครับมุมซ้ายบนนะครับใต้ที่ปาร์ตี้เรานะครับเนี่ยเวลาที่จะบอกว่าเราสามารถที่จะ ทำ quest ได้ใน2ชั่วโมงนะครับไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องรีบนะครับเวลาตีบอสนะครับค่อยๆตีถ้า damage เราไม่เยอะนะครับ damage เราไม่เยอะตีไปนะครับแต่อย่าให้ตายนะครับถ้าตายเราจะอาจจะชุบกันไม่ทันนะทำให้เรานั้นนะครับต้องหมดเวลาทำนองเนี้ยนะครับหรือเราไปอยู่ข้างนอกเรามาดูจินซีกันครับว่าอยู่ตรงไหน เอาบอสจินซีหายวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อนึกว่าหายตกใจหมดอุตส่าห์มาถึง นะครับ อุ้ยตายหมดเลย เหลือไม่ได้มัวแต่โม้ <laughs> ลืมเคลียร์ลูกน้องบอส ดูจังหวะแรกดีๆนะครับจังหวะแรกดีๆ จังหวะแรกดีๆ ถ้าจังหวะแรกไม่ตายหมดก็ รอด <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมปรับ option นิดนึงนะครับพอดี เครื่องสเปคไม่ถึงเท่าไหร่ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับลูกน้องบอสสุดท้ายนี่ค่อนข้างที่จะมี stack เยอะมากนะครับ stack เยอะมาก นะครับ stack เยอะมาก ครับเพื่อนๆก็ พยายามบริหารดีๆกันแล้วกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ อย่างผมนี่ถ้าลูกน้องบอสนี่เยอะเนี่ยผมจะเคลียร์ช่วยนะครับช่วยตีระดับนึงนะครับ ช่วยตีระดับนึงทำนองนี้ คือเมื่อลูกน้องมอนเริ่มห่างแล้วผมว่า นะครับถึง จะยิง <laughs> เอากดผิด <laughs> ตามองบอส แบบนี้นะครับแนะนำนะครับเตรียมยาหัวโตมาด้วยนะครับใส่ช่องไว้นะครับเพราะว่า เขามีผนึกด้วยนะครับมีผนึก skill ขุนพลนะครับทำให้เรานั้นฮิวไม่ได้เหมือนจังหวะแรกที่ผมตายเกือบหมดทั้งหมดตี้นะครับที่เกือบหมดตี้เนี่ยเพราะว่าโดนผนึกไว้ปุ๊บโดน skill แล้วฮิวไม่ได้นะครับฮิวไม่ได้ นะครับฮิวไม่ได้ เราก็ตีไปครับเมื่อเราเริ่มคุมเกมได้แล้ว นะครับเมื่อเราเริ่มคุมเกมแล้วเราก็ตีอย่างเดียวครับทีนี้ตีอย่างเดียวนะครับตีอย่างเดียวเคลียร์ลูกน้องอย่าให้มันเยอะครับ อย่าให้ลูกน้องบอสเยอะเดี๋ยวนี้ skill การเคลียร์ ลูกน้องบอสเนี่ยมีทุกตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณซื้อนะครับแหลกนะครับเพราะว่าเครื่องไม่น่าเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณซื้อตัวจอมเวทตัว จอมยุทธนะครับจอมยุทธเนี่ย skill ก็แรงเหมือนกันนะครับแรงเหมือนกัน แรงเหมือนกันครับแรงเหมือนกัน ครับเราก็เคลียร์ช่วยกันนะครับกับลูกน้องนะครับก็จะทำให้ เรานั้นล่าง่ายขึ้นนะครับล่าง่ายขึ้นครับ อย่างผมมี skill อะไรผมใส่หมดอะ <laughs> นะครับเคลียร์ลูก มี skill อะไรใส่หมดนะครับเนี่ย คือเรียงมาเลยนะครับหน้าหนึ่ง F3 ผมนี่จะเป็น skill ไว้ทำ damage อย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะครับจะทำ ครับก็จะทำไล่ไปนะครับไล่ไป นะครับไล่ไป ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามียาหัวโตเราใส่ช่องสลายไว้มันก็จะทำให้เรานั้นจังหวะแรกเนี่ยไม่ต้องตกใจมากแบบผมอย่างผมจะตายหมดที่เมื่อกี้ก็ ต้องเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้นะครับต้องเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้เลยนะครับดีในอีกตัวหนึ่งไม่ตายนะครับก็เลยสู้กันขึ้นมาได้ นะครับก็เลยรอดไปนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ ดูว่าจะตกไหมนะครับ บอสจะตายแล้วนะครับ บอสจะตายแล้ว บอสจะตายอ่ะ ดูกันนะครับ ตกหรือเปล่า ครับ <laughs> เหล็กอุกาบาต เพิ่มพลังวุฒิแสงวชิระร้อยหลอมนะครับเรารองเท้าหลุมเพียงของจอมยุทธนะครับ แล้วก็เหล็กกระบาตนะครับ วันนี้ก็ ไม่ตกนะครับว่าไม่ตกนะครับ วันนี้ไม่ตกกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมวันนี้นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการลงดัน quest จินซีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ